หลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ 20 มีนาคม 2567 ทั่วกรุงเทพเกิดฝนตกกระหน่ำอย่างหนัก โดยพันตาทรัฟแคร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูแลสนามหญ้าได้โพสต์ภาพสนามราชมังคลากีฬาสถาน ที่เตรียมรองรับแมตช์ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 4 ที่ไทยเปิดบ้านพบเกาหลีใต้ในวันที่ 26 มีนาคม 2567 ค่ะ โดยระบุข้อความค่ะว่า รายงานสดจากสนามราชมังครับ 10 นาทีหลังจากที่ฝนหยุดกระหน่ำ สนามกลับมาแห้งตามภาพครับ ยังไม่ได้ใช้เครื่องรีดน้ำ ปล่อยให้ระบบระบายน้ำทำหน้าที่ไป ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับ แต่ทางทีมงานก็ไม่ได้ชะล่าใจ ได้เตรียมเครื่องรีดน้ำรองรับสำหรับวันแข่งเรียบร้อยครับสำหรับโปรแกรมช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ เตรียมลงสนามแข่งขันกับโสมขาวเกาหลีใต้ ในรายการฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 3 ถึงนัดที่ 4 เริ่มจากวันที่ 21 มีนาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมค่ะ จากนั้นวันที่ 26 มีนาคม 2567 กลับมาเตะที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ